ปี๋นี้วันสงกรานต์หรือวันปี๋ใหม่เมืองของคนล้านนาเฮาก็จะผ่านป๊นไปแล้วนะเจ้า เฮาลองมาดูสรุปกิจกรรมว่าประเพณีปี๋ใหม่เมืองเปิ้นมีกิจกรรมอะหยังพ่อง และเปิ้นมีความเป๋นมาจาใดพ่องอา ประเพณีปี๋ใหม่เมือง หรือประเพณีปี๋ใหม่เมืองนี้นะเจ้า เป๋นประเพณีสำคัญของจาวล้านนา ตี้เปิ้นสืบเนื่องมาจากตะก่อนละเจ้า ตี้ยึดถือว่าอันเนี้ยเป๋นก๋านเปลี่ยนช่วง พ.ศ. ใหม่ หรือเปลี่ยนช่วงปี๋ใหม่ เปลี่ยนช่วงศักราชใหม่เจ้า โดยกำหนดจุดตี้พระอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษเจ้า ซึ่งมักจะตรงกับวันตี้ 13 14 15 แต่ว่าของตางเหนือนี่นะเจ้า โอ้ย กิ๋นเวลาหลายวันเน่อ วันแรกของปี๋ใหม่เมืองนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าวันสังขารล่อง ซึ่งส่วนมากแล้วจะตรงกับวันตี้ 13 เมษายน วันนี้ถือว่าเป๋นวันสิ้นสุดปี๋เก่าเจ้า คนล้านนาของเฮานะ คนเมืองนี่นะเจ้า แจ้งบ่แจ้งมาวันตี้ 13 นี่นะ เปิ้นจะจุดบ่าทบอะเจ้า บ่าทบก็คือประทัดเนาะ จุดบ่าทบ ยิงปืน โอ้ย อะหยังก็ได้เยียะเสียงดังๆ เปื้อจะไล่เสนียดจัญไรหื้อไหลไปกับปู่สังขาร ย่าสังขาร และวันนี้นะเจ้า เปิ้นก็จะจ้วยกั๋นทำความสะอาดบ้านจอง ห้องหอ เข้าของเครื่องใจ๊ต่างๆ หื้อสะอาดสะอ้าน เปิ้นว่าจะโละสิ่งเก่าๆ บ่ดีเก่าๆ นะตังหลายนะ และความสกปรกโสมมตังหลาย หื้อไปกับปู่สังขารและย่าสังขาร หื้อหมดหื้อเสี้ยงอี้ว่าเจ้า วันตี้ 2 ของปี๋ใหม่เมืองนี่นะเจ้า เปิ้นจะฮ้องว่าวันเน่า คนตางเหนือนี่นะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าวันเน่า แต่ตางภาคกลางเปิ้นจะฮ้องว่าวันเนาเนาะ วันนี้นะเจ้า คนเมืองเปิ้นบอกว่า ห้ามอู้จ๋ากำบ่ดี กึ๊ดแต่สิ่งดีๆ เต้าอั้น อู้แต่สิ่งดีๆ เต้าอั้น แล้วก็ห้ามด่ากั๋น ห้ามทะเลาะวิวาทหรือเคี่ยวกั๋น เพราะจะเป๋นอัปมงคลตลอดปี๋เจ้า ในวันนี้เฮาก็ไปทำบุญเจ้า เริ่มทำบุญด้วยก๋านขนทรายเข้าวัดเจ้า เปื้อว่าเอาก๋องทรายเนี่ยไปปักตุงในวันรุ่งขึ้น และในวันนี้นะเจ้า เฮาก็จะเกียมของกิ๋นของตานเลยเจ้า เปิ้นก็จะแป๋งห่อนึ่ง แป๋งขนม อะหยังตี้เปิ้นกึ๊ดว่าลำๆ นั่นน่ะ เปิ้นก็จะเกียมไว้ เปื้อจะเอาไปทำบุญในวันรุ่งขึ้นเจ้า แต่ว่าคนบ่าเดี่ยวนี้นะเจ้า ส่วนมากแล้วก็ซื้อสำเร็จเอาเจ้า บ่ค่อยเยียะละ นอกจากอาหารบางอย่างตี้ว่าเป๋นเอกลักษณ์ของเฮา เจ้นว่าแก๋งฮังเล ห่อนึ่ง จิ๊นลาบ หรือว่าขนมจ๊อกนี่นะเจ้า เปิ้นก็จะแป๋งคนเดียวเจ้า บ่ซื้อละ ซื้อแค่วัตถุดิบอย่างเดียวเต้าอั้นนะ นอกนั้นก็เอามาปรุงเอง ปรุงเสร็จแล้วก็เอาไปวัดในวันรุ่งขึ้นเจ้า
ปาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุปัททวา
วันตี้ 3 ของปี๋ใหม่นี้ เปิ้นก็ฮ้องว่าวันพญาวันเจ้า วันนี้เป๋นวันพญาวัน ถือว่าเป๋นวันมงคลในบรรดาตึงหมดตึงมวลนะเจ้า เฮาจะไปทำบุญตักบาตร แล้วก็อุทิศส่วนกุศลหื้อญาติของเฮาผู้ล่วงลับไปแล้ว พอเมื่อตอนมา เฮาก็จะไปรดน้ำดำหัว คนเฒ่าคนแก่ และคนตี้เฮาเคารพนับถือตังหลายเจ้า เปิ้นว่าวันนี้เป๋นวันมงคล เพราะฉะนั้นแต่ก่อนนี้ใผจะเริ่มเฮียนคาถาอาคมต่างๆ เนี่ย เปิ้นก็จะหื้อขึ้นครูกั๋นในวันพญาวันนี้เลยเจ้า วันถัดไปก็คือวันปากปี๋เจ้า วันปากปี๋นี้นะเจ้า เปิ้นบอกว่าต้องทำแต่สิ่งดีๆ ในวันนี้นะเจ้า ถ้าเฮาเยียะหยังเป๋นสิ่งดีๆ เนี่ย เปิ้นว่าจะดีสุดปี๋เจ้า จะดีตลอดปี๋นั่นแหละ วันนี้เปิ้นนิยมสืบจะต๋ากั๋น เปื้อจะหื้ออายุมั่นยืนยาวสุดปี๋เจ้า ในวันปากปี๋นี่นะเจ้า คนเมืองเนี่ยเปิ้นนิยมเอามะหนุนหรือว่าขนุนนั่นนะเจ้า มะหนุนน้อยเนาะ ตี้ยังบ่แก่เตื้อ เปิ้นนิยมเอามาแก๋งกิ๋น เปิ้นว่าจื้อเป๋นมงคล จะจ้วยหนุนนำจีวิตหื้อสดใส แล้วก็เจริญรุ่งเรืองอี้แหละเจ้า อันนี้แหละเจ้า คือประเวณีปี๋ใหม่ของคนเมือง บางหมู่บ้านยังต่อไปแหม 2 วันเจ้า เปื้อจะได้ไปดำหัวต๋ามหมู่บ้าน ต๋ามวัดวาอารามต่างๆ ซึ่งสรุปแล้วปี๋ใหม่ของคนเมืองเนี่ยจะนัก จะยาวกว่าปี๋ใหม่ของภาคอื่นๆ แน่นอนเลยล่ะเจ้า ถ้าจะถามว่าเป๋นใดเปิ้นหื้อความสำคัญกับประเวณีปี๋ใหม่เมือง ก็จะขอชี้แจงเหตุผลแหมสักหน้อยนะเจ้าว่า ประก๋านแรกก็คือ เป๋นจุดเริ่มต้นของศักราชใหม่ คนล้านนาเฮานะเจ้า ใจ๊ก๋านนับศักราชสองระบบ คือระบบจุลศักราช แล้วก็พุทธศักราช ซึ่งจุลศักราชเนี่ย เฮาได้รับอิทธิพลมาจากพม่าเจ้า ประก๋านตี้สองก็คือ เป๋นก๋านทบทวนเวลาตี้ผ่านไปในแต่ละปี๋ ว่าได้เยียะอะหยังไว้พ่อง และมีสิ่งใดตี้จะต้องปรับปรุงแก้ไขนะเจ้า แล้วก็จะได้วางแผนเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปี๋ต่อไป ประก๋านตี้สาม เปิ้นบอกว่าจะได้ชำระล้างจิตใจ๋ หื้อคิดและทำในสิ่งตี้ดีตี้งาม สิ่งบ่ดีบ่งามก็หื้อไหลไปกับสังขารล่อง หื้อหมดหื้อเสี้ยงนะเจ้า ประก๋านตี้สี่ ก็เพื่อระลึกถึงผู้มีพระคุณ ลูกหลานเนี่ย เปิ้นก็จะได้ปิ๊กบ้านปิ๊กจอง ไปสระเกล้าดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ และไปขอสุมาลาโต้ษกับสิ่งตี้ได้อู้ได้จา ได้ล่วงเกินไป ตึงบ่ว่าตางก๋ายหรือว่าตางใจ๋ก็ดี อันนี้แหละเจ้า เป๋นก๋านแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ประเพณีดีๆ งามๆ อย่างอี้ เฮาก็ควรจะจ้วยกั๋นสืบสานต่อไป หื้ออยู่ชั่วลูกชั่วหลาน เป๋นแบบเบ้าตี้ดีตี้งามต่อไป นี่แหละเจ้า ประเวณีปี๋ใหม่เมืองเฮานะเจ้า
Saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu.